สวัสดีวันที่ 20 สิงหาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่พาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับ ก็เช่นเคยครับ วันนี้หวยฮานอยออก พรุ่งนี้หวยฮานอยก็จะออกอีก เพราะหวยฮานอยออกทุกวัน ดังนั้นก่อนที่เราจะไปทำนายผลล่วงหน้าของหวยฮานอยงวดวันที่ 21 สิงหาคม 2568 เราต้องมาติดตามผลการทำนาย หรือมาติดตามผลการบ้านของเราก่อนแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือเป็น ผลของหวยฮานอยที่ออกไปแล้วเนาะ ส่วนฝั่งขวามือที่เป็น คอนเทนต์ TikTok เนี่ย ก็คือผมได้ทำนายเอาไว้ล่วงหน้า 1 วันนะ บางคนก็สงสัยทำไมต้องเป็น TikTok อ่ะ ก็คือตัวเลขมันใหญ่ดีนะเวลาเปิด
1568 ตำฮานอยในสูตรสีเขียวนะครับ
โอเค เรามาดูตารางสรุปผลดีกว่า ก็เลขรางวัลปกติของหวยฮานอยก็มีวิธีการคำนวณใน2แบบนะ ทั้งแมทริกและ frequency นะ เราไปดูหวยฮานอยงวดวันที่ 20 สิงหาคม 2568 รางวัลที่ 1 หรือรางวัลปกตินะ เลขที่ออกก็คือ 68764 เรามาดูที่สิ่งที่เราทำนายเอาไว้แล้วกันนะ เราจะมาไล่ตรวจทีละชุดเลยนะ ตั้งแต่วิธีการแบบแมทริกก่อนแล้วกัน 6 8 7 6 4 6 8 7 6 4มี 66 ผิดหลักหน่วยไปตัวเดียวนะ อันนี้ก็ 66 <laughs> โอ้ยผิดไปตัวเดียวเองเนี่ยมันเฉียวๆมา3งวดแล้วนะเนี่ยใช่ไหม น่าจะ3งวดแล้วมั้งเนี่ยเฉียวหลักเนี่ยหลักท้ายหลักเนี่ยไปหลักเดียวเองเนาะ เท่าที่ดู10ชุดเนี่ยก็นี่แหละมี66นะที่อาจจะดูใกล้เคียงนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการคำนวณในแบบ frequency ซิ เราจะไล่ทีละชุดนะ6 8 7 6 4นะ6 8 7 6 4 6 8 7 7 6 4 7 6 4เนี่ย66อีกแล้วเนี่ย ใกล้เคียงนะมีแค่66นะ โอเคเราข้ามไปดูวิธี ผลรางวัลพิเศษของหวยฮานอยดีกว่านะ หวยฮานอยรางวัลพิเศษเลขที่ออกก็คือ 41034 เรามาดูสิ่งที่เราทำนายสิด้วยการคำนวณในแบบแมทริกเป็นไงบ้าง 41034 41034 ไม่มีตรงเลยครับ <laughs> พอไม่ตรงแล้วข้ามดีกว่าเนาะ ขยงสายตา <laughs> ต่อไปเรามาดูวิธีการคำนวณในแบบ frequency ดูสิ 41034 41034 โอ้ย อันนี้ก็ยิ่งไปใหญ่เลยโอเคโอเคไม่ถูกไม่ถูกข้ามไป ได้เฉียวนิดๆหน่อยๆเลขท้าย2ตัวนะ2ตัวล่างนะครับโอเคต่อไปเป็น ขั้นตอนของการคำนวณผลของหวยฮานอยล่วงหน้างวดวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ผมทำการกดรันโปรแกรมนะ โอเคผมกดเลือกเมนูที่ 3 เพื่อทำนายของผลหวยเวียดนามนะ โอเค ต่อไปผมไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกันเนาะ ที่ตารางสรุปผลเนาะเรามาดูรางวัลที่ 1 ก่อนหรือรางวัลปกติ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวทั้งหมด 5 หลัก 10 ชุด และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า 5 หลักทั้งหมด 10 ชุดเช่นกัน ต่อไปเรามาดูรางวัลพิเศษกันด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า 5 หลัก 10 ชุดด้วยกัน เช่นกันนะครับ ยังไงก็ <laughs> เหมือนเดิมอะได้แต่อวยพรว่า งวดหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีนะเราต้องทำใจนะครับเลข หวยหรือลอตเตอรี่เนี่ยเป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์นะต้องย้ำว่าสุ่มโดยสมบูรณ์ ไม่มีวิธีการใดที่มันจะคำนวณได้อย่างถูกต้องเนาะ แม้แต่วิธีการที่ผมนำเสนอนี่แหละนะผมก็พยายามบอกหลายๆคลิปไปแล้วนะครับ ก็สถิติ การคำนวณด้วยคณิตศาสตร์แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณออกมามันได้ผลตัวเลขยังไงผมก็เอามา นำเสนอให้ท่านดูตามนั้นนะไม่มีหมกเม็ดนะถูกก็คือถูกไม่ถูกก็คือบอกก็บอกไม่ถูกนะ เราไม่ใช่นักนั่งเทียนนัก เข้าองค์ทรงเจ้าที่จะหลับตาแล้วเห็นอะไร นะ เรา ไม่การันตีด้วยนะว่ามันจะถูกว่ามันจะแม่นนะเราแค่เอาตัวเลขที่มันได้จริงๆที่เราคำนวณได้จริงๆเนี่ยเอามาเสนอนำเสนอให้ท่านดูเนาะ เพราะฉะนั้น เราไม่ใช่สายมูนะเราเป็นสาย <laughs> เหตุและผลนะครับ โอเคครับผม ก่อนจากกันนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีงวดหน้านะงวดวันที่ 21 สิงหา สวัสดีครับ